สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะ จะพามาดูเจ้า kawasaki Z เก้าร้อย SE นะ นี่คันนี้สภาพสวยๆเลยนะครับ นี่ยาง Pirelli Rosso ทูนะครับ ใหม่ๆนะฮะ จานสวยๆนะครับ กาดหม้อน้ำแต่งมีมาให้นะครับ คันนี้นะฮะ กระจกปลายแฮนด์แต่งนะครับ สีแดงนะครับ ตัวสีแดงโครงแดงนะ ตัวนี้ยอดนิยมเลยนะครับ ท้ายสั้นแต่งมีมาให้นะครับ นี่คันนี้มาพร้อมท่อแต่งมาด้วยนะครับ นี่นะฮะยาง Pirelli Rosso ทูใหม่ๆเลยนะครับ อ่า นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะ สามารถติดต่อเซลเอ็กได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง แปด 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 เก้า นะครับ อ่า นะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์นะครับ หรือจะซื้อเงินสดนะ ติดต่อเซลเอ็กได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง แปด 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 เก้า นะครับ ขอบคุณครับ